ไอพี่มีน้ำเปล่าป่ะ สวัสดีครับฝากบอกติ๊กด้วยนะทุกคน วันนี้ก็เสนอของเรื่องยุพราสามร่าง แล้วผมก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับที่ที่งานวันวาเลนไทน์นะครับที่ทุกคนอุดหนุนดอกกุหลาบของผมนะฮะร้อยหนึ่งหนึ่งร้อยดอกจนหมดเกลี้ยงเลยนะครับขอบคุณนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยใบแดงนะครับออกฮานอยแล้วใช่ไหมโอ้
เลขอะไร
สามหก
นั่นไง
ออกฮานอย
ก็ดูดิ
ไปแล้วออกฮานอย
เห็นไหมห้องห้องห้องเอ้ยทุย
อุ้ย
ห้องที่นอนอ่ะ คนมาเรียกเราไง เรียกพี่สมัยพี่สมัย
คิดถึงน้องนะครับคิดถึงเหมือนกันครับพี่มะลิ
เราก็เข้าใจว่า คนที่เขาจะเอาข้าวให้คงจะมาเรียกเราก็เลยเปิดประตูพี่เรียกหนูทำไมคะเปล่ายังไม่ได้เรียกเลย แล้วก็ยังไม่ได้คุยแล้วเราไม่ได้ยินเขาคุยด้วยนะยังไม่ได้เรียกเลยอ้อมทำไมเนี่ย
แล้วแล้วแล้วถามว่าเขารู้จักชื่อพี่ไหม
เขารู้จักแต่เขาไม่ได้เขาแต่เขายืนอยู่บ้านแนทไม่ได้ยืนอยู่หน้าบ้านหน้าบ้านที่เรานอนพี่สมัยพี่สมัยเขาเรียกเขาหวยฮานอย
อยู่หน้าเวทีครับอ๋อรอชมรอชมรอชม
ผู้หญิงเสียงหวานมากเลย
แต่เดี๋ยวมารอที่รัฐบาลไงทุกคน
แล้วพี่นอนห้องเบอร์
สามหกก็นี่ไงออกฮานอยหกสาม
ขายกุหลาบปางใจดอกบางซื้อขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนตอนนี้ระบบติ้งของผมอยู่ที่ยี่สิบใบแดงฝากทุกคนช่วยดันกันด้วยนะครับใครอยากให้ก็ให้นะ
ไม่ได้ขาดแต่กูเปิดประตูมา
ไม่เป็นไร
ถ้าใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับเอาที่ทุกคนอยากให้นะ
พี่เรียกหนูทำไม เสียงหวานมากเลย ไม่มีแต่ว่าเขาบอกไม่ได้เรียกออกมาทำไม
เขาจะโกหกทำไมก็ไม่ได้เรียก
เขาก็ไม่ได้เรียกอ่ะ เออ
พี่แล้วคืนนี้ต้องนอนที่เดิมไหมเนี่ย แล้วแนทอย่าอย่าไปนอนที่เดิมนะปีหน้าไม่เอาแล้วนะเขาบอกว่า
อืม ทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูหน่อยนะ
หกสาม
เขาบอกว่าพี่โดน
สามหก สามหก
แต่เสียงไอ้นี่มากเสียงหวาน
เออ ก็แม่เขานอนห้องหกทับสามไง
เป็นรางวัล
เออแล้วมีคนมาเรียกเขา
เนี่ยที่เรียกเนี่ย กำลังลาบตัวจมเลยอะ
ผีเรียกเขาอะแค่นั้นแหละ เออผีเรียกเขาอะ วันนี้ตาหวาน
สวัสดีครับมิตรที่รักและคุณคุณที่เคารพ
พูดได้ปะ
พูดได้เลยพี่จะตามไป ฮะ
พูดไปก่อนแล้วค่อยหลุด
ให้ให้เสียงฮะ
ของพื้นที่
อ๋อทำพิธีอยู่ทำพิธีอยู่
ทำพิธี เราเล่นไม่เป็นหรอกหวยฮานอยอ่ะ
พี่เบิร์ดเอาไว้เลยพี่พี่เบิร์ดรู้ชาติอยู่แล้วจัดการเลย
วันไหนยังไม่รู้เลย
ว่าพรุ่งนี้
ผมให้คุณเคลียร์ไฟเลย
รู้เลยพวกนี้รู้แล้ว
สามล่าง
ไม่ต้องเคลียร์ไม่ไม่มีอะไรมากมาย
เล่นไฟเฉพาะตอนเกี่ยวมา อ่าแล้วก็ตอนตอนปาหนันนอน กับกฤษณะ วันนี้เล่นเรื่องสามล่างครับวันนี้อัศนัยมาครับผมจังเจ้าภาพขอครับ ขอบคุณครับยี่สิบเอ็ดใบแดงแล้วครับผมฝากทุกคนด้วยเด้อ วันนี้หนึ่งใบแดงนะจ๊ะ วันนี้ยี่สิบเอ็ดใบแดงแล้ว สวัสดีครับคุณเก๋ ยี่สิบเอ็ดใบแดงครับ ยี่สิบเอ็ดใบแดงครับ
ไม่ไปแล้วนะ
สวัสดีพี่วันดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีคุณมุกสวัสดีครับคุณธนแนท <laughs> กลายเป็นแนทธนไปแล้วทุกคนตอนนี้ กลายเป็นแนทธนไปแล้ว เมื่อคืนไปกับผมหล่อปะ สวัสดีคุณไอคอครับผม ไม่มีฉากตุยใช่ครับผมเรื่องนี้มีแต่ความสนุกครับทางเจ้าภาพขอมาครับผม ก็อย่างที่บอกแหละไม่ว่าเราจะไปเล่นงานพี่อ้ำสวัสดีครับ นะครับ ไม่ว่าเราจะเล่นงานที่ไหนก็ตาม ว่าเราเล่นงานที่ไหนก็ตามถ้าเราจะไปถามเจ้าภาพก่อนเล่นเรื่องอะไรครับขอบคุณครับคุณพี่คุณพี่ครูกรุงครับผม ไม่ว่าเราไปเล่นไหนที่เล่นไหนก็ตามเราจะถามเจ้าภาพก่อนว่าอยากเล่นเรื่องอยากดูเรื่องอะไรครับ ตามคำสั่งของทางคณะเจ้าภาพทั้งหมดทั้งมวลเลย อันนี้เรื่องสามล่างครับ สวัสดีพี่วันเพ็ญครับ โอ้วันนี้ไม่เจอกันคิดถึงแย่สิครับ ไม่เจอกันก็คิดถึงแย่ดิ บ้านบารมีเล่นเรื่องอะไรก็สนุกครับขอบคุณครับ ทุกวันตอนนี้มีเรื่องใหม่มาแล้วนะผมทำเรื่องใหม่เสร็จแล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอลงกำหนดวันอยู่นะครับ ถ้าใครอยากดูเรื่องใหม่ก็เดี๋ยวรอดูเร็วนี้นะครับยี่สิบสองใบแดงนะครับ เรื่องใหม่ของบ้านบารมีมาแล้วนะ เดี๋ยวรอดูว่าจะ
การไม่หยุดไม่หย่อน
จะเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับ รอดูนะว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่
เอ้ยเราจะแบบว่า ทำสัญญา ซ้อนได้ไหม กลางวันด้วยกลางคืนด้วยกลางวันด้วยกลางคืนด้วย
นี่ของห้าไปเล่นในเทศมหาชาติไม่เอา
สวัสดีน้องปรางครับ เรื่องใหม่เศร้าไหมเอ่อมันครับเขาเรียกว่าดุเด็ดเผ็ดมันก็มีเศร้าด้วยครับผมแต่คือผมว่าทุกคนน่าจะชอบครับผม เขาลือว่าเศร้าจริงไหมครับไม่จริง เรื่องใหม่ไม่เศร้า เรื่องใหม่เป็นเรื่องแบบดุเดือดอะเรื่องใหม่เรื่องดุเดือดแล้วคือแบบว่าผมว่ามันได้ถึงใจท่านผู้ชมขอบคุณคุณนำครับผมตอนนี้เดี๋ยวเช็ค ทุกคนตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบสองใบแดงแล้วนะครับผม ขอบคุณครับยี่สิบเจ็ดใบแดงนะครับมีพี่ที่ใจดีซื้อมาให้ห้าใบแดงครับผม เชื่อมือผู้กำกับครับเชื่อผมอ่าผมก็เพราะว่าคุณแม่ผมเขาไปจากสิบเจ็ดปีไปจากไปครับคุณแม่ผมเขาจะไม่ไม่ให้เล่นเรื่องที่แบบมันเศร้าเกินไปเพราะว่าที่เราทำมาเนี่ยเพราะเราก็อย่างน้อยเราอยากจะทำเรื่องเด็ดๆขึ้นมา ให้เจ้าภาพเอาไว้เลือก แล้วผมมันเชื่อว่า มันจะ มันจะเข้าถึงท่านผู้ชมทุกวัยแล้วก็เข้าถึงท่านผู้ชมทุกที่ที่ ที่ที่ชื่นชอบอ่ะเป็นความคิดที่ดีครับวันเกิดน้องนุ่นแต่ผมก็ไม่รู้ว่าอ๋อแต่ว่าวันเกิดเราเล่นกับนั้นดำรงไปแล้วเนาะ วันเกิดน้องนุ่นอาจจะเล่นเรื่องใหม่ อาจจะเป็นไปได้เดี๋ยวรอดูว่าถ้าหลวงพ่อไม่ได้ขออะไรเงี้ยครับ ขอบคุณครับคุณพี่วันเพ็ญ ขอบคุณครับคุณเล ขอบคุณครับที่เชื่อมือผม
แต่โต๊ะ วีไอ
ก็
พี ที่นี่เขาทำดีกว่าที่อื่น
จะทำให้ดีที่สุดครับ
ห้าร้อย
จะทำจะทำ
อ๋อมันมีที่วางของ
จะทำให้ดีที่สุด
อ๋อมีที่นั่งพิงแขนมี แต่ไม่มีมาที่อื่นเนี่ย
จะไม่ให้ให้ผิดหวังเลย
ที่อื่นมันโต๊ะอย่างเดียว
ครับพี่มะลิ เชื่อมือผู้กำกับค่ะครับผมขอบคุณครับ ตอนนี้ที่ยี่สิบเจ็ดใบแดงทุกคนขอสามคนได้ไหมปิดให้เอ่อปิดให้ถึงสามสิบใบแดง ขอสามร้อยใครก็ได้ เร็ว ยี่สิบเจ็ดใบแดงนะครับ ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าแต่คือผมเชื่อว่า สายตาท่านผู้ชมเป็นผู้พิสูจน์อะว่าผม เรื่องที่ผมทำไปเนี่ยมันอาจจะดีหรือไม่ดีเนี่ยเอาเป็นว่าสายตาของท่านผู้ชมเป็นผู้พิสูจน์แล้วกันนะ รอชมกันนะครับ แต่จะทำให้ดีที่สุด ขอบคุณครับ กระจกสวย พี่พี่ เอฟ ซี ทำให้ครับ สีฟ้า ยี่สิบเจ็ดใบแดงครับยี่สิบเจ็ดใบแดง ที่ผมดูเมื่อกี้มันที่ที่ผมทาทุกวันนี้มันก็แดงมากเลยนะทุกคนแต่ว่ามันอาจจะแบบออกมันเย็นมันเย็นเลยอะ ยังไม่หายดีเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเจ็ดใบแดงทุกคนสามใบแดงครบสามสิบใบแดงช่วยหน่อยเร็วเร็วยี่สิบเจ็ดใบแดง น้องโดนัทรอทำอะไรอยู่ เฮ้ยน้องน้องนุปังมากได้สองร้อยหกสิบสี่ใบแดงหูแล้วมีใครจะชดเชยวาเลนไทน์ให้ผมบ้างไหมอ่ะผมจะได้เหมือนน้องนุไหมตอนนี้ยังอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดใบแดงอยู่เลยอ่ะ ทุกคน จะได้เหมือนน้องนุเขาไหมอ่ะ อย่างพี่ไม่ต้องถึงสองร้อยหกสิบเจ็ดใบแดงหรอกเอาแค่ตอนนี้ขอแค่ถึงหนึ่งร้อยใบแดงก็พอแล้ว ขอบคุณครับ ศึกมเหสีมีแต่คนชมมาสนุกขอบคุณมากๆครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ชื่นใจ กับผลงานที่ทำออกไปแล้วท่านผู้ชมชอบ ผมยาวแล้วครับ ผมยาวแล้ว เดี๋ยวต้องไปตัดแต่ว่าผม ผมผมหล่อตัดไม่ได้ ดีขึ้นมากแล้วครับ ดีขึ้นมากครับดีขึ้นมากมันเหลือแค่ น้ำมูกเฉย ขอบคุณทุกท่านที่ชื่นชมนะครับฮายสวัสดีครับคุณพี่วราวรานะ สวัสดีครับน้องออมสินสวัสดีครับ ยังค้างที่ยี่สิบเจ็ดใบแดงปะ เมื่อคืนนี้มันเป็นอะไรที่น่าชื่นใจมากนะทุกคนคือเมื่อคืนนี้มันเป็นวันวันวันวาเลนไทน์เนาะ เอฟ ซี หลายๆท่านก็มาให้กำลังใจลิเกบ้านประดิษฐ์สวัสดีพี่สายไหมพี่สายไหมผมอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดใบแดง พี่สายไหมช่วยหน่อยครับ ใช่ครับได้วันฉ่ำก็ชื่นใจเดี๋ยวพี่ทุกคนได้วันฉ่ำหัวหน้าก็ชื่นใจครับ จริง พุ่งกับสุดหล่อขอบคุณครับ ไปซื้อกลุ่มปิดย้อนดูกันมาใช่ไหมทุกคน โอ้โหวันนี้สีไฟกันยาก เมื่อ ถ้าใครไปย้อนดูน่าจะชอบเรื่องศึกมเหสีนะ ว่าสโลแกนของเราคือทำให้ท่านผู้ชมมีความสุขไง มาจุกถึงมาลุงโจแก่ขนาดนั้นเลยเหรออืม ตอนนี้ผมกับลุงโจไม่รู้ใครเหมือนใครนะผสมปนเปกันไป ผมเหมือนลุงโจลุงโจเหมือนผมมั้ง ผสมมันไป มีไรได้ไม่ค่อยสวย ขอบคุณครับสามสิบใบแดงแล้วครับผมขอบคุณครับสามสิบใบแดงแล้วครับ สามสิบสองใบแดง แล้วครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ